เดือนนี้พ่ออยากจะเล่าให้ท่านฟัง ถึงเรื่องราวที่สะท้อนถึงพระศาสนาจักรในปัจจุบัน เป็นเรื่องราวของผู้เป็นพยานแห่งความเชื่อที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก
Visitando
เมื่อไปเยือนค่ายผู้ลี้ภัยในเลสบอส ชายคนหนึ่งบอกพ่อว่า พระสันตะปาปาครับ ผมเป็นมุสลิม ภรรยาของผมเป็นคริสตชน ผู้ก่อการร้ายเข้ามาที่บ้านของเรา มองมาที่เรา และถามว่าเรานับถือศาสนาอะไร พวกเขาเข้าหาภรรยาของผมด้วยไม้กางเขน และบอกให้เธอโยนไม้กางเขนลงบนพื้น เธอไม่ได้ทำ และพวกเขาก็เชือดคอเธอต่อหน้าผม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น พ่อรู้ว่าเขาไม่มีความแค้น เขามุ่งความสนใจไปที่แบบอย่างความรักของภรรยา
De su mujer.
ความรักต่อพระคริสต์ที่นำเธอให้ยอมรับและซื่อสัตย์จนตาย พี่น้องทั้งหลาย จะมีบรรดามรณสักขีอยู่ท่ามกลางพวกเราเสมอ นี่เป็นสัญญาณว่าเรามาถูกทางแล้ว ผู้รู้บอกพ่อว่ามีบรรดามรณสักขีในทุกวันนี้มากกว่าในช่วงเริ่มต้นของคริสตศาสนา ความกล้าหาญของบรรดามรณสักขี ซึ่งเป็นพยานของผู้ยอมสละชีวิตเพื่อความเชื่อของตน เป็นพระพรสำหรับทุกคน ให้เราภาวนาเพื่อผู้ที่เสี่ยงชีวิตเพื่อพระวรสารในส่วนต่างๆของโลก จะทำให้พระศาสนาจักรมีความกล้าหาญและแรงผลักดันด้านธรรมทูต
Misionero.
และเปิดรับพระหรรษทานแห่งการเป็นมรณสักขี